สวัสดีครับนิสิตที่รัก เอ่อตอนนี้เรากำลังพูดถึงบทของสุนทรพจน์นะครับจริงๆแล้วคำว่าสุนทรเนี่ยมันมีวิธีการทำให้สุนทรได้มากมายวันนี้ครูจะพูดให้ฟังเพียงคร่าวๆเท่านั้นเองนะครับดูตัวอย่างนะครับเอ่อคำว่าแม่คำเดียวเนี่ยถ้าหากว่าเราจะเขียนให้สวยเนี่ย นะครับครูยกตัวอย่างไว้ไว้ห้าแบบด้วยกัน ถ้าทำเป็นอุปมา มหาสมุทรที่กว้างใหญ่ไพศาลมิอาจเปรียบปานแม่ได้ก็คือแม่เห็นไหมครับภาษาก็จะกว้างขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วก็แลดูสวยขึ้นนะครับหรือเราจะใช้อุปลักษณ์ก็ได้นะครับแม่คือพรหมของลูกแม่พระในดวงใจของลูกอย่างนี้ก็ถือว่าใช้อุปลักษณ์นะครับ หรือจะใช้คล้องจองก็ได้ซึ่งคล้องจองเนี่ยพวกเราจะถนัดแล้วก็เขียนได้ง่ายขึ้นนะครับแม่ผู้อนาทรมารดอนผู้แสนดีชนนีผู้เสียสละ ฟังแล้วก็จะเพราะดีนะครับแต่จำไว้นะอย่าใช้เยอะถ้าใช้เยอะมันจะเฝือแล้วก็คนจะเบื่อคือถ้าร้อยกันตลอดเลยทั้งสุนทรพจน์เลยอย่างเงี้ยครูว่าไม่เพราะนานๆจะมีสักทีหนึ่งเหมือนอย่างตัวอย่างในคลิปที่สองที่ครูยกให้ฟังเห็นไหมครับที่พี่แมนเขียน นานๆเขาจะสัมผัสทั้งที่พี่แมนเขาก็แต่งกลอนเก่งนะแต่เขาก็ไม่ได้ใช้ตลอดเวลานะครับเขาจะไปใช้ตอนสุดท้ายซึ่งซึ่งตัวอย่างเนี่ยที่ครูส่งไปแล้วเนี่ย นิสิตจะเห็นว่าสุดท้ายเขาก็ปิดด้วยด้วยกลอนที่เขาแต่งเองนะครับเพราะฉะนั้นในระหว่างในเรื่องเขาก็ร้อยบ้างนิดหน่อยเพื่อให้แลดูเอ่อแลดูแบบดีฟังแลดูดี เอ่อที่เรานิยมอีกอย่างหนึ่งก็คือภาษาสวยเกิดจากอธิพจน์ คือที่เราเรียกว่าเวอร์โวหารนั่นแหละที่มันแลดูเหมือนเกินความจริงอะแต่ว่าฟังแล้วให้ความรู้สึกให้อารมณ์ได้เยอะเลยอย่างแม่เนี่ยเราก็แทนที่จะเรียกว่าแม่เราก็บอกว่าผู้ให้ลูกได้ทั้งชีวิตและวิญญาณ อันนี้คือเรื่องจริงนะครับ หรือจะใช้เป็นคำถามก็ได้ใครรักเราเท่าชีวันใครหมั่นฟูมฟักดูแลอย่างนี้เป็นตัวอย่างที่เป็นภาษาสวยงามนะครับ เอ่อเราอาจจะสร้างภาษาให้สวยงามได้ด้วยการใช้บุคคลวัตก็ได้บุคคลวัตรู้ใช่ไหมครับก็คือการเอาสิ่งไม่มีชีวิตเนี่ยมาให้มีชีวิตจิตใจมันทำให้คนเราเนี่ยเกิดความรู้สึกได้เกิดอารมณ์คล้อยตามได้นะครับคุณยกตัวอย่างนะ ความชั่วอมยิ้มเมื่อเราให้เพื่อนลอกการบ้าน ความชั่วยิ้มยั่ว เมื่อเราทำการบ้านแทนเพื่อน ความชั่วหัวเราะเมื่อเรารับสินบน ความชั่วหัวเราะเยาะเมื่อเราคดโกงเห็นไหมครับ เราจะเห็นได้ว่าด้านซ้ายมือเนี่ยมันเป็นลักษณะของอาการของคน นะเป็นอาการของคนแต่ด้านขวามือเนี่ยจะเป็นลักษณะสิ่งเป็นการกระทำเนี่ยอย่างนี้ก็ถือว่าถ้าเราใช้คำอย่างเงี้ยนะครับก็จะทำให้ภาษาสวยงามขึ้นนะครับหรือว่าเราอาจจะใช้คำถามก็ได้คำถามนี่นิยมกันเยอะเลย นะครับใครหนอรักรักเราเท่าชีวีใครหนอปราณีไม่มีเสื่อมคลาย ใครหนอรักเราใช่เพียงรูปกายรักเขาไม่นายมิคิดทำลายใครหนอ เห็นไหมครับขึ้นต้นด้วยใครหนอก็ลงท้ายด้วยใครหนออย่างนี้ก็ก็น่าเล่นนะครับ ต่อไปเอ่อฉันใดฉันนั้นชอบไหมครับถ้าเราใช้ฉันใดฉันนั้นเนี่ยจะเพราะมากนะครับโลกไม่ร้อนเพราะกระแสลมฉันใด โลกก็ไม่เร่าร้อนเพราะกระแสธรรมฉันนั้นใช้ได้นะครับใช้คู่คำฉันใดฉันนั้นหรืออาจจะใช้เมืองใดเมืองนั้นอันนี้อันนี้เป็นบทพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จ ไม่ไม่ขออภัยไม่ใช่อันนี้เออเป็นหัวใจเมืองนะครับของคุณถนอมอัครเสรณีเขียนไว้นะครับเออฝั่งหนึ่งเป็นเมืองใดอีกฝั่งหนึ่งเป็นเมืองนั้นนะครับ เอ่อเมืองใดไม่มีทหารหาญเมืองนั้นไม่นานเป็นข้าเมืองใดไร้จอมพาลาเมืองนั้นไม่ช้าอับจน เมืองใดไม่มีพนิชเลิศเมืองนั้นย่อมเกิดขัดสนเมืองใดไร้ศีลโสภณเมืองนั้นไม่พ้นเสื่อมทรามคือฝั่งหนึ่งเป็นเมืองใดเมืองนั้นแต่ว่าไม่ต้องเยอะขนาดนี้นะครับอาจจะทำแค่สักประโยคเดียวหรือข้อความเดียวก็ได้นะครับ หรือเราจะเล่นคำ โดยใช้คำว่าสุดอันนี้ครูมาจากมหาเวสสันดรชาดกนะครับกันมัทรีนะครับเราจะเห็นได้แล้วสุดสายนายนาที่แม่จะตามไปเลงแลสุดโสดแล้วที่แม่จะซับ ซับซาบฟังสำเนียงสุดสุรเสียงที่แม่จะล่ำเรียกพิไลร้องสุดฝีเท้าที่แม่จะเยื้องย่องยกย่างลงเหยียบดินก็สุดสิ้นสุดปัญญาสุดหาสุดค้นเห็นสุดคิดนี่เล่นคำว่าสุดอันนี้ก็เพราะนะครับหรือเราจะเขียนขึ้นเองก็ได้นะครับครูเขียนว่าลดอัตตาแต่ไม่ได้ลดความเป็นคนลดทิฏฐิแต่ไม่ได้ลดปัญญาลดอำนาจแต่ไม่ได้ลดบารมีอันนี้ก็คือการเล่นคำเพื่อให้ภาษาสวยงามนะครับ หรือว่าที่นิสิตชอบกันมากเลยก็คือการร้อยคำหลากคำคือเอาคำคำเดียวเนี่ยนะครับมาหลากคำยกตัวอย่างที่ครู อธิบายไปในคลิปที่แล้วที่พี่แมนใช้คำว่าเอ่ออะไรนะครับ ศาสตร์แห่งพระราชานะครับแล้วก็ศิลป์แห่งอัครศิลปินนะครับพระ นวมินทราชาหรือพระนวราชนวมราชอย่างนี้เป็นต้นนะครับคือหลากคำอันนี้ครูก็มีตัวอย่างว่าเราสามารถร้อยคำหรือหลากคำให้แลดูเหมือนกับฟังแล้วเพลินแต่อย่าใช้เยอะนะครับรักษาพนาเวศรักเขตพนาวันป้องกันพงไพรป้องภัยแนวพนาอารักขาไพรสนใส่กมลพงพีทุ่มฤดีพนาดรอนาธรป่าชัดอย่างนี้ก็ถือว่า ภาษาค่อนข้างสวยงามนะครับ เออหลังจากที่เราเขียนบทเรียบร้อยแล้วเราก็จะขมวดจบการขมวดจบก็เหมือนกับการขึ้นคำนำเพียงแต่ว่าแล้วแต่ว่าเราจะสรุปยังไงส่วนใหญ่หลายคนก็นิยมยกพระบรมราโชวาทมาปิดท้ายบางคนก็อาจจะทิ้งคำถามไว้ นะครับแล้วแต่จะทำยังไงก็ได้ แต่จำไว้ว่าเราต้องมีการขมวดตอนท้ายทุกครั้งนะครับเมื่อ หลังจากที่เราเขียนบท สุนทรพจน์เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับวันนี้แค่นี้นะครับขอบคุณมากสวัสดีครับ